จีหอมเจ้า <laughs> ตำน้ำพริกกับหมูปิ้งเนี่ยเจ้า
น้ำพริกกับหมูปิ้ง จ้ะ แต่เผอิญข้าวไม่มี สงสัยกินหมูปิ้งกับซาลาเปา
เดี๋ยวเราลงไปกินข้างล่าง
ได้ เดี๋ยวจะทำน้ำจิ้มแจ่ว
น้ำแจ่ว อันนี้เขาจะทำน้ำพริกหนุ่มไง
โอเค
นี่ไง
และครับ วิถีบ้านๆ วันนี้ อันนี้ขนาดบ้านๆ มากันสองคน มาแป๊บเดียวนะ อันนี้ขนาดมาแป๊บเดียวนะ
ถ่ายรีวิวที่อื่นมั่ง จะได้สวย
ๆ ดูต้นไม้ เดี๋ยววันนี้ จะถอยต้นไม้อีกละ เรารู้ละว่าตรงนี้ อาจจะมีหมากแดงอยู่ตรงนี้อีกสักกอ ดีไหม
ก็เราซื้อมาไว้แล้ว เรายังไม่ได้ขึ้นมาไง
ก็นั่นไง ก็จะเอามาปลูกตรงนี้ด้วย หรือจะเอาเป็นต้นหูกระจงดี
ไม่รู้สิ อ่ะ
แต่ถ้าเป็นต้นหูกระจงก็สวยไปอีกแบบ
นี่เราจะมาหมักจิ๊นกั๋นเจ้า
ขั้นตอนง่ายๆ นะครับ
มีดละไอ้
มีด มีดอะไร
แทนแทน ยุง แทนแทนแทน อะหยังนี่เจ้านี่
<laughs> โอ้โห มันเป็นมีดหมอ
ปะโถ ถ้าจะคมดีนะเจ้า ลองดูเนาะ
เอานี่ดีกว่า ละ
แล้วก็ลองดูเจ้าเมืองดีเนาะ
ได้ อันนี้มีดดีเจ
อันนี้มีดดีเจ อันนี้มีด
<laughs> มีดคุณน้อย
อันนี้มีดไว้ขู่ดีเจเจ้า
<laughs> ดูนะครับ สังเกต โอ้โห ปาดเข้าไปในเนื้อ
เอาชิ้นใหญ่หน่อยเนาะ
ปิ้ง
เจ้า แล้วเพราะว่าชอบหมักเกลือเจ้า เมืองเมือง เปิ้นฮ้องกิ๋นแบบเมืองเมืองเจ้า อันนี้ไส้เจ้า ไส้หวาน
ไส้หวาน โอ้โห
ไส้หวานนี่ก็ บ่ต้องอะไรมากมายเนาะ เดี๋ยวมันก็หดนะเจ้าเนาะ
ซื้อเป็นเหง้าเลย
ซื้อเกิ่งกิโลเจ้า
เดี๋ยวงวดหน้าจะเอาเป็นถัง เหมือนถังอบ เจ้า เนาะ
ขอยืมมีด
ได้ครับ
แทนแทนแทน
อันนี้ราพาล่า
อันนี้นี่
มีดแล่ มีดแล่ประจำตำแหน่งดีเจเก่ง
เจ้า
สังเกต
อันนี้ตี้สวมรอยไปเป๋นเจ้าเงือกทุกครั้งนะเจ้า
ถูกต้อง นี่ บรรยากาศสบายๆ นะฮะ สังเกต กินไปบ่นไป ช่วงโควิดอย่าไปคิดอะไรมาก
ก็เพราะเป็นช่วงโควิดอะเจ้า เฮาสองคนดูยูทูบเยอะ
ครัวกาบกาบกาบ
ก็เลยเป๋นเอามากๆ ขนาดนี้เจ้า
ดูปุ๊บ กลางคืนเตรียมอุปกรณ์แอคเซสซอรี่เลย
อันนี้เกลือเจ้า เฮาชอบกิ๋นเมืองๆ
ครับ เกลือ
เกลือบ่ต้องโขลก บ่ต้องต๋ำสักอย่าง หมักเข้าไปก่อน อี่แม่อี่ป้อยังหื้อกิ๋นเยอะแล้ว
ไม่เค็มเหรอครับ
บ่เค็มเจ้า เอามือเจ้า
โอเค เจ้า เห็นไหมฮะ
คือมันได้อรรถรส
อรรถรสบรรยากาศ
นี่เจ้า
อันนี้เอาใจคนติดตามโดยเฉพาะเลย ยอม วันนี้คุณน้อยยอมตากแดดเต็มที่ ทุกทีจะกลัว
มันก็เป็นประจำอยู่แล้ว <laughs> เรื่องแดดนี่บ่ต้องอู้ถึงแล้ว ก็เป็นเจ้า เป็นอย่างเจ้าเฮามีกาแฟ
ลิซ่าโก
ลิซ่าโกเจ้า
คอลลาเจน
บำรุงผิวมีคอลลาเจน น้องใหม่ดื่มประจำเจ้า ถ้ากลัวเจ้า แต่ก่อนนี่หัวเข่าดังก๊อบแป๊บก๊อบแป๊บ เดี๋ยวนี้ลิซ่าเอ็มเข้าไป จบข่าวเจ้า ผิวพรรณก็งาม กระดูกก็แข็งแรงเจ้า อายุปานนี้จะเอาอย่างมากมายเนาะ เอาสุขภาพไว้ก่อนเจ้า กินเพื่ออยู่ อันนี้กินเพื่อยืนเจ้า โอเคเจ้า เดี๋ยวมาพลิกที่นี่ก่อน อ๋อ ไหม้หมดแล้วก่ะ เดี๋ยวก่อน ไอ้นั่นตรงไหนละ ชุดก็งามนะเจ้าวันนี้ โอ้ ชุดนี้ซื้อมา ละอ่อนเอามาหื้อเจ้า ก่อนละอ่อนมาจ่วยทำผมแล้ว เอามาปั่นหื้อ ปั่นหื้อเจ้ <laughs> มีหลายชุดเจ้า สวย ชอบมากเจ้า อันนี้พริก อันนี้เปิ้นฮ้องปิ้นมันก่อนเจ้า โอ้ อย่ามา บ่สุกจะอี้นี่ จะเนอต้องเผาแล้วค่ะ ดีเจเก่ง นี่เขาจะเอาหมูมาลงแล้วนะ
สงสัยต้องเผา
อันเดี๋ยวปิ้งจิ้นกั๋นเน่อเจ้า เดี๋ยวมาดูช่วงต่อไปเนาะ ใก้จะกิ๋นกั๋นเน่อเจ้า จะฮ้องมากิ๋นตวยกั๋นนะเจ้า